มาตรวจเยี่ยมการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่แล้วก็ พี่น้องผู้ต้องขังที่ออกมาลอกท่องานสาธารณะก็เป็นให้กำลังใจด้วยนะครับแล้วก็ ดูวิธีการเขาว่าทำได้เรียบร้อยไหม นะครับก็ที่ผ่านมาก็เท่าที่กำชับการปฏิบัติในการลอกท่อเนี่ยคือการ ระมัดระวังในการเปิดและปิดฝาท่อ เพราะไม่ให้เกิดความเสียหายของของของฝาท่อแล้วก็เวลาปิดเนี่ยต้องปิดให้ให้สนิทเดี๋ยวประชาชนเดินแล้วจะสะดุดแล้วเกิดบาดเจ็บขึ้นมาอันนี้อันที่หนึ่งอันที่สองคือเรื่องเอ่อสวัสดิการของผู้ต้องขังเอ่อเนื่องจากว่าเราลงไปลอกท่อข้างล่างเนี่ยอาจจะมีสายไฟฟ้าบางอย่างเนี่ยกระแสไฟอยู่เพื่อความปลอดภัยเนี่ย ผมก็ได้ แนะนำน้องๆที่เป็นผู้ต้องขังที่มาลอกท่อกับเจ้าหน้าที่ที่ควบคุมว่าให้เช็คไว้ก่อน ว่าจะไม่มีกระแสไฟฟ้าอยู่ข้างล่างอันนี้อันที่หนึ่งอันที่สองเอ่อเรื่องความปลอดภัยของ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 เวลาวิธีการลอกท่อซึ่งอาจจะมีเศษแก้วเศษอะไรขึ้นมาเนี่ยก็ให้ใส่รองเท้าที่เป็นชุดเอี้ยมซะให้เรียบร้อย นะครับและที่สำคัญก็คือ เมื่องานเสร็จเนี่ยต้องล้างเศษโคลนเศษ เลนให้ให้สะอาด เพื่อที่จะฟุตบาทต้องสะอาดแล้วก็การขนเลนไปทิ้งในจุดที่ทิ้งเนี่ยอันนี้ ก็มีปัญหาพอสมควรว่าเราต้องหาที่พื้นที่ทิ้งเหมือนกันซึ่งที่ผ่านมาก็ มีประชาชนอนุญาตที่ไม่ใช่พื้นที่ว่างเปล่าเนี่ยให้ทิ้งเลนได้ก็ไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นนะครับ ส่วน เรื่องสวัสดิการของผู้ต้องขังที่มาลอกท่อเนี้ยนอกเหนือจากการที่ได้รับการลดหย่อนผ่อนโทษในวันที่ออกมาเนี่ยเท่ากับวันที่ออกมาแล้วเนี่ย เขาก็จะได้ เงินปันผลจากหักจากจากกำไรสุทธิแล้วเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นเงิน เก็บของเขาหลังพ้นโทษเนื่องจาก ผู้ต้องขังที่มาลอกท่อเนี่ยมีคุณสมบัติใกล้พ้นโทษแล้วแล้วก็เป็นนักโทษชั้นดีขึ้นไป นะครับ ก็ในเขตกรุงเทพเนี่ยเราทำประมาณสักสิบสองเรือนจำ นะครับร่วมกับหลายๆเรือนจำรับผิดชอบ ในเขตกรุงเทพและปริมณฑลสำหรับในต่างจังหวัดก็มีการขอมาเหมือนกันนะครับในการไปทำลอกท่อในเขตเทศบาลเป็นต้นเขาก็จะขอมาแต่แต่ละโครงการไปผมคิดว่าหลักการ งานสาธารณะเนี่ยเป็นการปฏิบัติต่อ ผู้ต้องขังในชุมชนเพื่อให้เขาเห็น ชุมชนเห็นความเปลี่ยนแปลงของสังคมว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้างจะทำให้เขาเนี่ยมีการปรับตัว ง่ายขึ้นอาจจะใกล้ชิดประชาชนใกล้ชิดดู มีรถไฟฟ้าผ่านอะไรเงี้ยเขาก็จะปรับตัวหลังพ้นโทษได้เร็วขึ้นแสดงว่าเรื่องนี้มันเป็น มาตรการจูงใจอย่างหนึ่งทำให้ ผู้ต้องขังที่อยู่ในเรือนจำมีความประพฤติดีไม่ทำผิดระเบียบวินัยของในเรือนจำอันนี้ก็เป็นแนวทางที่เราทำกันอยู่ตลอดมาครับก็คิดว่าน่าจะเกิดประโยชน์มากในเวลาที่หน้าฝนมานะครับช่วงล่างนี่คงจะโฟแล้วล่ะน้ำก็คงจะไหลผ่านได้สะดวกมากขึ้นครับ